ผมผมวางตรงๆหน้าฐานขนาดนี้เลยนะ เออไม่มีใครเห็นเลยอ้าว เอาเอาไหมอะเอาไหมอะ ขวดเหล้ากับ คาตานะคิดว่าไหนชนะ ขวดเหล้าสิครับ อืมบอกแล้ว เอาแล้วก็ผมสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะวันนี้ใน Team Fortress 2 นะกับอ่าอัปเดต smissmas นะครับ แล้วก็ที่ผมเข้ามาคุณเห็นใช่ไหมครับ คุณเห็นใช่ไหม <laughs> Heavy ทั้งทีมนะโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะผมว่า สุดยอดอันนี้เป็น Russian Gang นะฮะเป็น Russian Gang อ่าเพื่อให้มันเข้ากับเทศกาลนะครับเราจะ ยิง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  นะครับ อันนี้คืออะไรหลุมเปิดใช่ไหมเอ้า อืม อ๋อมันจะมี พอตกลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีคนคนหนึ่งเนี่ย เป็นหุ่นยนต์นะครับ แล้วเราต้อง escort ใช่ปะ โอ้ย ดัชอุ้ย snipe snipe มีมี snipe ตรงนู้น ไปไปทางไหนดีวะตรงนี้ไม่ได้เอ่อ snipe อะเพื่อน เทคนิคการเวลาเราเจอ snipe ต้องทำอย่างนี้ครับ <laughs> หมุนอย่างนี้นะฮะ snipe จะยิงไม่โดนนะครับ เชื่อผมเถอะเชื่อผมเชื่อผม snipe ยิงไม่โดนนะครับ เอาละ มามา แล้วคือเราต้องเหมือนเอาระเบิดไปบึ้มที่ฐานศัตรูใช่ปะ โอเค เช็ค spy ไม่มีนะฮะ เช็ค spy ไม่มี เอ่อ sentry ปืนก็ตั้งช้า <laughs> โอเคเพื่อน สุดยอดว่ะ ตีเรานี่ Russian Gang Russian Gang โอเค ผมเอาปืนนี้ดีกว่านี่ ตั้งเร็ว แล้วก็ เอ่อรู้สึกว่าเพื่อนเราที่เป็นหุ่นยนต์น่าจะตายไปแล้วนะ <laughs> แล้วคือยังไง คือเราต้องไป ไปไปโดดลงตรงนั้นเหรอ หรือว่าอะไร ใช่ปะ น่าจะต้องมีคนโดดนะครับ พอมีคนโดดตรงนี้จะเป็นหุ่นยนต์นะฮะ โอเคได้เพื่อนนะครับ เขาคลีนะฮะคุณผู้ชมว่าผมจะตายในสามนะฮะสามสองเอายังยังยัง อืม เฮ้ย snipe snipe อุ้ยอืมเอ้าเฮ้ยทำไมผมยิงไม่ <laughs> เฮ้ยผมเฮ้ยมันเก่งว่ะไอ้คนนี้มันเก่ง spy อะ อืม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  กินตรงนี้เลยสิครับอืมผมนี่ โอ้ถ้าไม่ใช่คนจริงนี่ทำไม่ได้นะโอ้ medic มาแล้วสุดยอด ก็หา medic อยู่พอดีเลย อ่านี่คือเหมือนเรา cap ใช่ไหม cap แล้วประตูน่าจะเปิด spy ว่า spy เออใช่จริงด้วยเป็น spy อีกตัว <laughs> ว่าแหละ ถ้าเจอพวก heavy เป็นตี้อย่างนี้คือ snipe กับ spy ต้องมานะจังหวะนี้ เรียบร้อยอะเพื่อนเราก็บึ้มไปแล้ว Pyro อยู่ข้างหลังนะครับ อ่าเอาตัวนี้ก่อนนะอ่า ฟอกนะฮะระวังโอเคเขายังไม่ได้เปิดคลีนะฮะไม่เป็นไร นะครับแล้วก็กินตรงนี้เลยสิครับ <laughs> อุ๊ยนั่นไงมาเลย <laughs> ฮอกโอเคผมจะตายในสามนะครับสามสองหนึ่งเรียบร้อยนะ <laughs> แล้ว แล้วเพื่อนเราที่เป็นหุ่นยนต์นี่คือเขาเขากดทอนนะครับไอ้ที่มันเป็นทอนของรถถังอ่ะ <laughs> เออก็ดูดูดีไปอีกแบบ อืม คิดว่าจะมี snipe อยู่ตรง ตรงนั้นปะบังเกอร์ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีปะ ผมว่าน่าจะมีนะเอาเพื่อนเราโดน headshot ไปแล้วนะโอ้สองตัว <laughs> สองตัวเฮ้ยเฮ้ยจุกจุกนี่หลบได้ไงเนี่ยถามน้อยเมื่อกี้ผมหลบได้ไงเนี่ย เอ้ยอืมเอาละ เอาละก็กินกินกล้วยตรงนี้เลยสิครับอืม อู้ snipe ข้างใน snipe เยอะมากเลย ให้เพื่อนไปก่อน <laughs> นี่แน่นี่แน่โอเคไม่มีไม่มี เช็คเช็คเช็คตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อันนี้เขาเรียกว่าการยิงตลอด <laughs> ยิงตลอดเลยยิงตอดนะครับเพื่อนเราโดน headshot ไปแล้วโอ้ยังยัง เป็นการยิงเหมือนเป็นการยิงขู่นะพวก snipe มันจะไม่ชอบเหมือนเหมือนเขาจะไม่กล้าออกมานะถ้าเรายิงยิงไปเนี่ยเนี่ยยิงยิงขู่ๆไปนะฮะ เอาเพื่อน <laughs> เพื่อนเราโดนไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอืมอืมอืม อืมยิงไปเลย อุ้ยอุ้ย จบละจบละ อุ้ยแซนด์วิชโอ้ขอบคุณขอบคุณเพื่อนมากโอ้โหเพื่อน เพื่อนทำงานดีกว่า medic อีกอะ <laughs> อืมอืมอืม เอากล้วยไปอ่า โอเคไม่มีใครหยิบเราหยิบ <laughs> เพื่อนเพื่อนเรานี่ ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วจังหวะนี้เรียกได้ว่าโดนลูกคลีนะครับเราจะตายในสาม <laughs> ตีเราสุดยอดเนี่ย ข้างล่างมันจะนัวกันพอสมควร เดโมแมนอืม โอ้ย <laughs> จะตกจะตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทรงทรงตัวอ่า โอเคสุดท้ายก็ร่วงไปอยู่ดีอืมสกับอืมสไนสองตัวนะคุณผู้ชมสองตัวสามตัว ดูจากสภาพนี่น่าจะไม่จะไม่น่าจะไม่รอดแล้ว <laughs> อ่ะคนจริงก็กินตรงนี้เดี๋ยวจะโดน headshot นะคนดูคนดูคนดูเดี๋ยวผมจะโดน headshot อืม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 โอเคไม่มี spy snipe ตรงนั้นมีไหม มี Pyro ตัวหนึ่ง scout อืม เฮ้ย Pyro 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 นี่เนี่ย อืมโอ้โหเต็มเลยเต็มเลยจังหวะนี้ นี่แน่นี่แน่ น่าจะมี snipe มุมนั้นนะอันนี้อันนี้คือยิงขู่นะเห็นไหม snipe จะไม่กล้าเดินลงมาแล้ว อู้ Demo อู้ sticky อืม โอ้ยโอ้ยโอ้โหมัน sticky spammer ไว้พวกนี้ spy ปะอ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้เพื่อนเพื่อนเราโดนเผาแล้ว อืมอืมอืม Snipe Soldier คีโอเค เล็งเล็งหมอก่อน โอเค ถ้าถ้ามันยิงมาตรงนี้คือจบเลยเนี่ย <laughs> โอเค ผมว่าผมต้อง Engineer Gaming นะจังหวะนี้ จังหวะนี้ต้อง Engineer Gaming สร้าง teleport โอ้โห โคตรเท่อะทำไมคนอะไรมันเท่ขนาดนี้ทุกคน โอเค โอเค ฉันพี่ เอ่อ ตรงนี้กัน อืม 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 ปักตรงๆ ตรงนี้เลยสิครับ อืม อืม เอ้ย ผมว่าตรงนี้ ตรงนี้ทำ teleport ดีกว่า อ่า snipe ตรงนู้นนะฮะ ผมว่าเขาน่าจะเห็นผมแล้วแหละ ผม เดี๋ยว teleport ผมก็น่าจะ น่าจะพังแล้วนะ <laughs> นี่ snipe โอ้โห snipe เขาเยอะจริงนะ รู้สึกว่าช่วงนี้ skill การ <laughs> skill การเล็งของผมนี่มันจะต่ำลงมากๆเลย <laughs> เมื่อกี้ยิงไม่ค่อยโดนเลยนะ เฮ้ย ถ้าแปลกใจ teleport ผมยังไม่พังหรอทุกคน เนี่ย ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะฮะ อืม เออ เขาไม่เห็นเราจริง <laughs> เขาไม่เห็นจริง เราวางตรงนี้เลยสิครับ อ่า อุ๊ย ตรงนั้นก็มี sentry อะ เขาก็เอา เขาก็ Engineer Gaming เหมือนกัน โอเคครับ ไม่มีใครเห็นนะ อยู่ดีๆก็ไม่มีใครเห็นนะ ผมงงมาก <laughs> ผมงงมากเลย โอเค อุ๊ย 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 โอเค ผมว่าเอา sentry กันสักตัวหนึ่งนี่ อันนี้เขาเรียกว่าล่อความสนใจนะ เขาจะยิงแต่ sentry นะ เขาจะไม่เห็น teleport นะ เพราะว่ามันเป็นจิตวิทยาขั้นสูงนะ มี spy เปล่า โอ้ ไม่ใช่ โอเค <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าการ การเขย่าหัวนะครับ เป็นการหลบ sniper headshot นะฮะ เทคนิคนี้ใช้ได้แม้กระทั่ง heavy นะครับเนี่ย เหมือนที่ผมทำให้ต้นคลิปนะ อ่า นั่นก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะฮะ อุ๊ย เฮ้ย มัน มันมีคนเห็น teleport เรา โอ้ โอ้ คลิโอเค ผม ผมจบแล้ว ผมจบแล้ว คุณผู้ชม ผมจบแล้ว เฮ้ย เห็นไหม เมื่อกี้เรียกร้องความสนใจ เห็นไหม อ้าว มี มีคนเจอแล้ว heavy ไม่ ไม่ พังเรียบร้อย เออ อัน อันนี้คือสูตรโกงนะเนี่ย คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม นี่ครับ Vaccinator นะ โคตรโกง บอกเลย ยิ่งโหมดแบบนี้นะ ผมว่าที่สุดแล้ว นี่แน่ เอ้ย มันฮิวได้ มันฮิวได้ มันก็สวยดีครับ มันฮิวได้ อุ๊ย อืม ถ้ามีแบบคลีล็อกเก็ตมาในวงนี้คือแบบ <laughs> แตกนะฮะ นี่เรา นี่เรากันระเบิดให้ก่อน นี่ เฮ้ย spy นี่แน่ นี่ โซเลมวาวนะฮะ วันนี้ เอ่อ ผมไม่ได้เป็นเซอร์กีเดียนออฟเนียนะ แต่ผมเป็น <laughs> Maidenless Gaming นะ <laughs> Maidenless Gaming เนื่องจากช่วงนี้ติด Elden Ring มากนะฮะ ดี แอล ซี ก็ไม่ออกสักทีนะฮะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่ไม่ เบลอเบลอนี่แหละใช้วัชเนเตอร์ก็จะเบลอเบลอนิดนึงมันจะเบลอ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  อืมโอเค Soldier ผมว่า Soldier คนนั้นเขาน่าจะมี cri นะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ มันจะมี random cri นะฮะ ไม่เป็นไรตอนนี้เรากันไว้ก่อน snipe ตรงนู้นด้วยนะเรากันกระสุนไปด้วย ฝั่งนั้นก็สแปมระเบิดมาเยอะจัง Pyro Pyro อุ้ยอุ้ย อุ้ย Soldier cri โอ้ กดไม่ทัน <laughs> ผมว่าจบแล้วผมว่าจบแล้วแต่ว่าก่อนจบสักตัวหนึ่ง <laughs> จบแล้วคุณผู้ชมจบแล้ว อืมอืมเป็นไง snipe กลัวแล้วเขากลัวแล้วเห็นไหมเขาไม่กล้าโดนจากฐานแล้วนะฝั่งนั้นเป็น Pyro นะสแปมไปนะ sticky spammer จังหวะนี้ผมสแปม <laughs> เฮ้ยเขาไม่เห็นผมจริงดิ ผมผมวางตรงๆหน้าฐานขนาดนี้เลยนะ เออไม่มีใครเห็นเลยอ้าว <laughs> เอาเอาไหมอะเอาไหมอะ ขวดเหล้ากับ คาตานะคิดว่าไหนชนะขวดเหล้าสิครับอืมบอกแล้ว นี่ไงเฮ้ย <laughs> ตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้เออ <laughs> อุ้ย อุ้ยอุ้ยอืม เฮ้ย snipe snipe <laughs> นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยถ้าถ้ามันเป็น grenade launcher นะ ผมว่า snipe ตรงนั้นน่าจะไม่มีที่ยิงกับผมว่า นี่แน่ จำไปดีกว่า ชึบอืมนี่แน่อู้สองตัวสองตัว <laughs> เฮ้ยสเกลนี่นี่ นี่เขาวางแนวป้องกันมาดีนะคุณผู้ชม เออ อุ้ย <laughs> อุ้ยอุ้ยแหลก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 โอ้โห อยู่ดีๆก็แหลก อ้าวฝั่งนั้นแคปได้แล้วทุกคนมันจะเล่นฮิต ไม่โดนนะ ไม่โดนนะ <laughs> ช่วงนี้ก็ยิงไม่ค่อยแม่นอยู่แล้วนะมีใช้ Diving Hit อีกสุดยอดเลยคุณผู้ชม ผมเนี่ยแหละ <laughs> อุ้ยอืม เขาเปิดคลิปแล้วอ่ะยิงที่ผมยิงที่ผมอ่านั่นแหละครับผมล่อเขาได้ไม่เป็นไรอย่างน้อยเขาก็เปลืองคีฟรีนะ <laughs> โอ้โหโอ้โหมันมาแล้วมัน มาแล้วขอ revenge หน่อย revenge เออดี spy โอ้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยอันอันนี้คือหลุมระเบิดเหรอเอ้า โอเคครับผม <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย